หาภูทะเลศวงสวัสดิ์ถ้าเหงาไปชักว่าวไปชักว่าวเลยไปจะได้แบบว่ามีความสุข happy ได้ปล่อยน้ำด้วย ไปชักว่าวนะคะเพราะดูทรงแล้วไม่น่าจะมีคนให้เย็ดแน่นอนไม่น่าจะมีคนให้เยเย่คุณภูคุณภูทะเรศนะคะคุณภูทะเรศวงสวัสดิ์ ไปชักว่าว ชักว่าว ไปชักว่าวในห้องน้ำไปเลยชัก อยู่ในห้องน้ำไม่น่าจะมีคนให้เยเย่ถ้านิสัยแบบนี้ เอาเวลาพิมพ์ข้อความมาไปพิมพ์หนังโป๊ดูแล้วชักว่าว ชีวิตจะมีความสุขกว่านี้ นะคะ ดีกว่ามาปั่นป่วนนะคะเพราะว่าไม่ให้ค่านะคะ นะคะโอเคนะคะแม่เดี๋ยวโดนแบนเอาหรอพี่นิวโอ้ก็น้อง sorry น้องขอโทษ น้องขอโทษก็ได้น้องขอโทษก็ได้ น้องขอโทษครับ อ่ะแล้วพี่บอยด่าแล้ว ถ้าเราจะพิมพ์ ไปด่า กูไม่ชอบอีนี่เลยกูจะพิมพ์ไปด่ามัน ไปโพสต์ขายของค่ะ ไปติ้วหีค่ะไปชักว่าวค่ะ ดีชีวิตดีกว่านี้เยอะแน่นอน อย่าเอาเวลามานั่งแบบ ผูกติดกับชีวิตคนอื่น เพราะถ้ามึงนั่งดูกูเนี่ยชีวิตกูมีแต่ความสุขอยู่แล้วไม่ได้แบบว่า มีเรื่องอะไรให้มันจะต้องแบบเสียใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่ไม่เสือกเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วส่วนใหญ่โดนแต่ชาวบ้านเสือกตลอดเลย ส่องตลอดเลย ไม่เคยมีเวลาได้ไปส่องใครเลย happy อยู่ ทำอะไรเด็ก กินช็อกคุกกี้ โอ้วันนี้บอกว่าจะไปหาเด็กแม่งไม่ยอมไปไหนเลย
หักเงินเด้อใครขโมยขนมกูจะด่า
อุ้ย
หักไปเลยสิคะ อันนี้เอาไปไว้
ทะเลาะกันแล้ว
ไปไว้บนโต๊ะ นายอันนี้ไว้ที่โต๊ะเจ๊อันหนึ่งดิ ไม่อยู่อันเอาไว้โต๊ะเจ๊
อ่ะ ขอ ทูบจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับงานได้นะคะเจเนน
มาเลย
จะหมดแล้วค่ะแป๊บนึงอีกนิดเดียว อ่ะหนึ่งวนเครื่องรางหนึ่งรอบให้แนวทางฮานอยแล้วก็ให้ดูทูบแล้วก็ปิดไลฟ์จบ ทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีอยากบูชาบูชาไม่อยากบูชาปล่อยผ่านได้เลยนะคะเครื่องรางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บูชาบูชานะคะไม่อยากบูชาไม่เป็นไรหากลูกค้าบอกว่าแถวบ้านขายเส้นขายทูบสิบบาทเองลูกค้าซื้อแถวบ้านค่ะหากลูกค้าว่าปีเสียแถวบ้านตลาดนัดแถวบ้านขายยี่สิบเก้าบาทซื้อยี่สิบเก้าบาทแถวบ้านค่ะไม่ต้องซื้อที่หนูโอเคนะคะอ่ะลูกค้าขาทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นทูบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งห้าเก้าค่ะ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ค่ะลูกค้าใครที่อยากร่วมสร้างองค์ปู่อยากร่วมสร้างต่ออีกครั้ง ยังนึง ควันธูปเข้าตา ควันธูปเข้าตา ยังไม่ปิวค่ะควันธูปเข้าตาเน็ตสะดุดค่ะ แป๊บนึงทุกคนควันธูปเข้าตา อือหือ เจ๊งเปิดประตูที่ เจ๊งเร็ว เร็ว ไฟไหม้
ตาย
กูตาย จะตายแล้วมึงจะมาชวนกูกินขนมอีกฮะ อ่ะแป๊บนึงนะคะ น้ำตาไหล ร้องไห้เลย
ยัง
เอา ดับ ฮะ อ่ะ มีคนป่วนจริงๆ เหรียญปู่นะคะรุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยสองร้อยสิบแปดบาทจัดส่งฟรีค่ะ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียหยกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะปีเสียเดี่ยวได้แดงฟิล์มบอกให้เปิดประตู ว่าไม่รอดวันเนี้ย ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ปีเสียมหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ กำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยกระเป๋า ใครอยากได้กระเป๋าดูดซับองค์ปู่สีทอง สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งให้ ยี่สิบคน สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะกระเป๋าองค์ปู่สีทองนะคะทำพิธีปลุกเสกมาแล้วด้านในเป็นช่องแบบนี้เลย หนึ่งให้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ลาวแตก ลาวแตกแน่ไม่ใช่ลาวแตก แตกไม่ได้ ว้ายสิบบ้าคอยแตกยังเจ้าว่าได้ จะหาเฮ็ดเถาะ มันสิบ่รอดดอกไล่ข่อยนะมันมีแต่มีแต่หยังบ่รู้ ลูกค้าจะแตกไม่ได้นะคะ แตกนะคะ แตกคือแตกนะคะ ถ้าแตกไม่ได้ค่ะ แตกไม่ได้เลย ห้ามแตกนะคะ ฮานอยวันนี้ใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดเข้าใจความรู้สึกความทุกข์เข้าตาเลยเนาะ มันแสบไหมมันไห้ไหมมันแสบไหมมันเข่าอันจมูกปากตาบัดที่นี่มันไห้ไหม ที่รัก ใครอยากร่วมสร้างปู่โอนบัญชีนี้ได้เลยห้าบาทสิบบาทตามกำลังใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ในแอดมินหนึ่งไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่ม
ยี่สิบ
นี่ค่ะเวลาใส่ก็หันแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ใส่เข้าไปที่แขนแบบนี้ ใส่แบบนี้เลยค่ะเหมือนที่หนึ่งใส่ หนึ่งใส่แบบนี้ เห็นไหมคะ หนึ่งใส่แบบนี้ที่แขน อันนี้ลาวนี่เขาขอลาวหรือเขาด่าว่าหนูหน้าลาวอะคะ ก็น่าจะขอลาวแหละเนาะอ่ะ ฮานอยโอ้เนาะกลับมาก็ อืมไม่ได้ไลฟ์นานกลับมากวนตีนเยอะเลยนะมึงนะแม่ตลกสวัสดีพี่กบค่ะ สวัสดีแบบมิดแกรนได้ไหมคะ อ่ะฮานอยวันนี้ขออนุญาตฟันสี่เน้นรอบปกติและ วี ไอ พี ค่ะฮานอยวันนี้ขออนุญาตฟันสี่เน้นรอบปกติและ วี ไอ พี โอ้ยลิ้นดีขนาดนี้อ๋อ สวัสดีคนนี้นิวลฟลี่ด้วยนะคะ เออลิ้นดีขนาดนี้ป๋าดบ่ธรรมดาเด้ก่อนเนี่ย อย่าพูดเรื่องนี้นะเดี๋ยวยาวนะแตกค่ะใช่ค่ะต้องใช้คำว่าแตกนะคะแตกไม่ได้ค่ะต้องแตกนะคะพิมพ์ใหม่นะคะ พิมพ์อย่างนี้ไลฟ์หนูบินเด้เอ้ยมันสิบแปดบวกไม่ได้นะคะกระเป๋าสีเขียว เบิร์ดค่ะ ทักหาทักหาแอดมินมีน้อยค่ะปล่อยหน้าไลฟ์ไม่ได้ค่ะกระเป๋าสีทองหนึ่งให้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ลูกค้าค่ะกระเป๋าที่ทำพิธีไม่มีใครเขาปล่อยราคานี้แต่หนูทำหนูปล่อยราคานี้ มีเส้นใหญ่ไหมคะคุณแม่ค่อนข้างอ้วนคุณณัฐการข้อมือประมาณเท่าไหร่คะเดี๋ยวลองถามกับแอดมินนะคะอ่ะฟันสี่ค่ะฮานอย เจาะตัวนี้ค่ะ โอเคไหม ทูบอะ เจาะตัวนี้เลยค่ะ เจาะตัวนี้นะคะ เน้นสามหางที่วงกลมมาไว้นะคะ ลิ้นเหลือ ลิ้นแข็งๆนะเมื่อคืนทำอะไรเนาะ ยิ้มควายอะไรคะโอ้ยิ้มยิ้มอะไรคะยิ้มคุณยิ้มอะไรคะพูดผิดนะคะคุณยิ้มอะไรคะ แคปหน้าจอนะคะเจาะนะคะเมื่อวานนี้เจาะเข้าสี่ห้า วันนี้หนูว่าสี่มาอีกแน่นอนค่ะคุยแต่เรื่องปี้อยู่นี่แหละสี่มาแน่นอน วนอยู่แต่เรื่องสี่อย่างเดียว คนมันชอบอะเนาะมีใครไม่ชอบสีบ้างวะชีวิตอะ ไม่มีหรอก ชอบเพราะงั้นแหละอยู่ในไลฟ์หนูอะยิ่งลูกเพจหนูยิ่งตัวดีเลย อ้าว ธูปฮานอยบวกลาวเมื่อวานยอดทำบุญกับพราหมณ์ออกน้อยล่างสี่ห้าแม่ เนาะคุณข้าวโพดเนาะอุ้ยคุณข้าวโพดคือกล้ามใหญ่จังเลยอะ แผ่นพลิกดวงชะตาเดี๋ยวไปให้ค่ะ เอา ยิ้มให้กันก็ไม่ได้ไปรับหน้าบ้านได้ไหมคะแม่มาเลยค่ะน้องออย มาบ้านกูจะมึงจะเป็นญาติกูอยู่แล้วมึงจะมากลัวอะไรวะออย วนสินค้ารอบหน่อยเดี๋ยววนให้นะคะ คนที่พิมพ์มาป่วยคงว่างน้องงงใจจริงทำมากินโดนไม้ตีหลีนะใช่คุณไอซ์ต้องเอายางดิดเอาถ้าเป็นผู้หญิงเอายางดิดกีค่ะถ้าเป็นผู้ชายนี่คือเอายางมัดไข่ให้แม่งเป็นหมันไปเลยค่ะ <laughs> อ่ะธูปฮานอยบวกลาวนะคะฮานอยบวกลาว ทุกคนจ๋าใครอยากทำพิธีสวดพลิกดวงชะตาบูชาแผ่นสวดพลิกดวงชะตานะคะเราจะไม่ได้ทำการจัดส่งให้ลูกค้าใครที่บูชาแล้วนะคะ หลวมมากต้องร้อยใหม่ค่ะร้อยใหม่ได้นะคะ ดูอีกทีค่ะแม่เมื่อกี้ขายข้อมืออะไรเดี๋ยวไปให้ค่ะเดี๋ยววนให้แป๊บนึงแคบหวยก่อนค่ะหวยสำคัญที่สุดค่ะของเดี๋ยวค่อยซื้อเอาหวยไปก่อนค่ะ ของนี่ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้นะคะอยากขายอยู่แล้วค่ะเอาหวยก่อนค่ะลูกค้าขาถูกต้องถูกหวยก่อนนะคะ ไม่ต้องเป็นคนที่ถูกรักก็ได้ค่ะเป็นคนที่ถูกหวยก็พอค่ะ นอยและลาว รัฐบาลไทยลงให้วันนี้ในกลุ่มค่ะ รัฐบาลไทยลงให้วันนี้ในกลุ่มวันนี้หนูจะดูดีดๆหน่อยนะคะเพราะเมื่อคืนจระเข้เป็นเหตุค่ะ จระเข้เป็นเหตุ แม่งงับทั้งบริษัทเลยเมื่อคืน เมื่อคืนจระเข้เป็นไงบ้าง มดคืน มดคืน